สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสง่างามเพจดังเผยภาพแตงโมนิดาสวมใส่ชุดไทยดูหรูหรามากเป็นเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงหลังจากที่นักแสดงสาวแตงโมนิดาเกิดอุบัติเหตุพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยานำมาสู่การสูญเสียดารามากฝีมืออีกคนหนึ่งของวงการล่าสุดแฟนเพจ Facebook Finale Wedding Studio เป็น Facebook ของแบรนด์ชุดไทยชุดแต่งงานชื่อดังได้เผยภาพของแตงโมเมื่อครั้งที่แตงโมนั้นมาถ่ายแบบให้กับแบรนด์แตงโมสวมใส่ชุดไทยแบบจัดเต็มเธอดูสวยสง่างามจริงๆครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ